สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่องจอมมี่รีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็น EP 3 ของเราแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับใครก็ตามนะครับเราตามหารถเก๋งนะครับเอาไว้ใช้งานนะทุกคนแต่ที่สำคัญนะครับต้องประหยัดน้ำมันนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมา test drive รถคันคันหนึ่งให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเป็นคันไหนไปไม่ได้ครับนอกจากคันนี้เลยเจ้า Mazda 2 1.5 XD ปี 2019 คันนี้ของเรานะครับก็ช่วงนี้น้ำมันแพงนะทุกคนลองใช้รถดีเซลกันดูดีกว่าเนาะแล้วคันนี้นะครับเป็น Mazda 2 ดีเซลคันนี้เนาะจะขับขี่ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมา test ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับไปเราไปดูกันไป โอเคทุกคนก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมนะครับการรีวิว test drive รถคันนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรานะทุกคน วันนี้ก็เป็น EP 3นะครับที่ผมจะมา test drive นะครับรถ Mazda 2 ดีเซลให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราขอคาด belt ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ซึ่งคันนี้นะครับเราจะมาทดสอบกันนะทุกคนว่าคันนี้เนี่ยมันขับดีจริงๆไหมเนาะเพราะว่าเห็นคนเนี่ยเขากำลังตามหาเจ้า Mazda 2 ดีเซลกันนะครับเยอะมากนะทุกคนช่วงนี้ Mazda 2 ดีเซลขาดตลาดเลยเนาะอันนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าเก่าผมก็ที่ออก Mazda 2 เบนซินไปนี่ก็มา turn รถเนาะเปลี่ยนรถเป็น Mazda 2 ดีเซลเลยนะครับ ซึ่งเจ้า Mazda 2 ดีเซลคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะทุกคนคันนี้นะครับก็จะขับดีกว่าตัวเบนซินนะครับเพราะเบนซินเป็นเครื่อง 1,300 เนาะตัวนี้มีเทอร์โบมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะอัตราความเร็วนะครับการขับขี่ของเจ้า Mazda 2 ดีเซลคันนี้นะครับว่าจะขับดีขับเร็วขนาดไหนเนาะและการเบรกอะไรอย่างนี้เข้าโค้งดีแค่ไหนนะทุกคน เรามาดูกันนะครับ ซึ่งไอตัวนี้นะทุกคน Mazda 2 ดีเซลตัวนี้นะครับก็จะหน้าตาคล้ายๆกับ Mazda 2 เบนซินนะทุกคน ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime มาให้นะทุกคนการเปิดปิดไฟก็เป็นแบบออโต้เนาะอันนี้นะครับก็เป็นออโต้เหมือนกันเนาะ นี่มันก็ตัวเบนซินทั่วๆไปนะครับอันนี้ คือในส่วนของดีไซน์ภายในของเจ้าดีเซลคันนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับตัวเบนซินเลยเนาะอันนี้นะครับก็พวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอปกติเหมือนของทาง Mazda เขานะครับอันนี้เห็นไหมทุกคนส่วนของตัวคอนโซลนะครับดีไซน์ภายในคือตัวเหมือนตัวกับของตัวเบนซินหมดเลยเนาะอันนี้ไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าการขับขี่ผมบอกเลยนะครับว่าแตกต่างอย่างแน่นอนนะทุกคนอันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมกำลังจะ test drive อยู่นี่ฝนก็เกือบจะตกแล้วด้วยนะเนี่ยอันนี้รถติดนิดๆหน่อยๆเนาะ เอาผมก็นี่นะครับเดี๋ยวผมมาทดสอบอัตราความเร็วเนาะของเจ้า Mazda 2 ดีเซลคันนี้นะครับก็ดูทุกคนดู speed การไหลนะครับเห็นไหม อันนี้ทุกคน แบบเดียวนะครับเหยียบขึ้นไป100 120นะครับอันนี้คือเร็วมากเนาะสำหรับรถอีโก้คาร์นะครับ Mazda 2นี่เป็นรถอีโก้คาร์นะทุกคนก็ ขับเร็วมากเลยนะครับอันนี้ประทับใจครับตัวนี้มันติด speed มากนะครับไหลปลายด้วยนะอันนี้ นี่ขับได้ปกตินะครับการเปลี่ยนเข้าเลนอะไรนี้ก็ปกติเลยนะครับทำได้ดีเลยเนาะเพราะว่าของตัว Mazda ที่ผมชอบมากๆคือมันเวลาเข้าโค้งหรือว่าเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยคือมันตามพวงมาลัยเราอย่างดีนะเวลาตัวล้อเนี่ย นี่ นะฮะทุกคนเราขับขี่ดีนะครับ Mazda 2ดีเซลทุกคนถึงว่าใครก็ตามนะครับมาหารถ Mazda 2ดีเซลบ่อยมากเนาะคันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยความเป็นจริงนะคันนี้ได้มากสุดที่ผมเคยอ่านมานี่ได้มากสุดถึง26โลลิตรเนาะ อันนี้ ได้เยอะมากเลยนะครับขับขี่ไปเชียงใหม่นี่สบายๆเลยเนาะอันนี้ ที่สำคัญนะคันนี้นะครับก็ยังมีระบบควบคุมความเร็วนะครับอย่าง Cruise Control ด้วยนะทุกคนก็สามารถเปิดใช้งานได้นะคันนี้นะครับ นี่เราเปิดใช้งานให้ดูดีกว่าว่ามันจะล็อกได้จริงๆไหมเนาะ นี่นะครับ เซตไปที่101กิโลเมตรหรอ เอาสัก90แล้วกันเนาะ เพื่อความสบายใจของเรา มาสัก90เนาะ นี่นะครับก็เปิดใช้งานครับระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control นะครับอันนี้คือผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะทุกคนอันนี้ก็ขับขี่ปกตินะครับของทาง Mazda เขาเนาะนี้เห็นไหมมันก็ล็อกความเร็วให้เรานะครับเป็นอยู่ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้คือผมไม่ได้เหยียบคันเร่งจริงๆนะทุกคนนี้เห็นไหมก็ขับขี่ปกตินะครับแค่จับแค่พวงมาลัยอย่างเดียวนะครับเวลาจะยกเลิกก็แค่แตะเบรกทีนึงเนาะก็ยกเลิกแล้วนะครับอันนี้เราก็เซตใหม่ได้เนาะ ก็เซตไปสมมติเซตสัก100อ่ะ ขับสัก100ก็ให้มันเซตไปนะครับเห็นไหมมันก็จะเซตอยู่ที่100เดียวนะครับอันนี้มันก็ ขับได้นะครับปกติชิลๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวฟังก์ชันของตัวรถ Mazda 2 คันนี้บ้างนะครับก็จะเหมือนทั่วไปทุกคนก็ ตัวจอนะครับอันนี้ใช้ทัชสกรีนไม่ได้ทุกคนต้องใช้ ควบคุมจากตัว Center Command นะครับที่เขามีมาให้นะครับของทาง Mazda เนาะเพราะว่านี้เป็นระบบ safety ของทาง Mazda เขาเนาะนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้นะครับเราก็ใช้ควบคุมไปนะทุกคนไม่ว่าตัวส่งของตัวหน้าจอนะครับ นี่ก็รองรับ AM FM เหมือนเดิมทุกคนสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับอันนี้ นะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ AM FM เชื่อมต่อได้หมดนะครับอันนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวหน้าจอฟังก์ชันนะครับ ตัวแอร์เขาจะเป็นแอร์แบบ อนาล็อกนะทุกคนเป็นแอร์ auto เนาะแต่ปรับมือหมุนนะครับอันนี้ ไม่ใช่แอร์ดิจิตอลนะครับอันนี้เนาะ ลักษณะหน้าตาแอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนของดีไซน์ของเจ้า Mazda 2 ดีเซลก็จะประมาณนี้นะทุกคนแต่ผมบอกเลยนะว่าการขับขี่อันนี้ประทับใจนะครับดีเยี่ยมเลย ขับขี่สนุกนะครับมันเนาะอันนี้ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวผมมาทดสอบอัตราความเร็วของเจ้า Mazda 2 1.5 XD นะทุกคนตัวดีเซลคันนี้นะครับว่าอัตราความเร็ว0ถึง100เนี่ยของทาง Mazda 2 ดีเซลคันนี้นะจะใช้ระยะเวลาประมาณกี่วินาทีนะครับให้ทุกคนได้ดูกันเนาะว่าอันนี้เดี๋ยวผมลองขับให้ดูแบบว่าเต็มที่เนาะเดี๋ยวลองมาทดสอบกันดูนะครับว่ามันจะใช้ระยะเวลาประมาณกี่วิเนาะนะเรามาดูกัน โว้ นี่นะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณกี่วินาทีไม่รู้ทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยเนาะอันนี้นะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณนี้แล้วกันเนาะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะสำหรับเจ้า Mazda 2 ดีเซลนะครับตัวนี้เนาะ นี่ ขับขี่ดีนะครับขับขี่สนุกเนาะทุกคนและที่สำคัญนะคันนี้นะครับราคาไม่แพงด้วยทุกคน คันนี้นะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้นะครับหรือว่าติดต่อเบอร์ผมเนี่ยก็ขึ้นไว้ให้ตลอดเนาะว่าติดต่อเข้ามาเบอร์นี้สอบถามเข้ามาได้นะครับข้อมูลนะครับสำหรับเจ้า Mazda 2 ดีเซลนะครับ Mazda 2 XD นะครับปี 2019 นะอันนี้ ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า Mazda 2 ดีเซลวันนี้เนี่ย มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนาะทุกคนสำหรับใครนะครับที่มีสัมภาระเยอะเนาะทุกคนอยากเก็บสัมภาระได้เยอะเนาะคันนี้นะครับจะแตกต่างจากรถอีโก้คาร์ทั่วไปนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยสามารถพับเบาะหลังได้นะทุกคน 60-40 นะครับอันนี้เนาะก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเนาะเวลาพับเบาะเป็นยังไงนะครับ โอเคก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับการรีวิวรถแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมอีกทีนึงนะทุกคนก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่กับช่องจอมมี่รีวิวรถนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ